เมื่อเรา เข้าถึงชีวิตที่แท้จริง การภาวนา จะเริ่มต้นขึ้น นี่คือจุดสำคัญที่สุด ที่นักปฏิบัติธรรมไม่เข้าใจ การภาวนาหรือการปฏิบัติธรรม ที่เราพยายาม จะทำ แท้จริงมันไม่ใช่ กิจกรรม มันไม่ใช่อีกกิจกรรมหนึ่งของชีวิต ของเรา การภาวนานั้นคือเรา เราที่แท้จริง คือการภาวนา เราต้องเข้าใจประโยคนี้ เมื่อเราที่แท้จริง คือการภาวนาแล้ว จะไม่มีใครต้องภาวนา มันเป็นการภาวนา ในทุกขณะของชีวิตอยู่แล้ว ที่ผมบอกความเป็นทั้งหมด มันคือความเป็นทั้งหมดของชีวิต ไม่มีการแยกการภาวนาออกไปจากชีวิตได้เลย เมื่อไหร่ที่เราแยกมันออกได้ นั่นเรา เราที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ เกิดขึ้นแล้ว เราใช้มิจฉาทิฏฐิ ภาวนา เราถึงเป็นแบบนี้ ทุกวันเราตื่นขึ้นมา ในฐานะนักปฏิบัติธรรม เราคิดถึงการภาวนา เอ๊ะ รู้สึกตัวยัง เอ๊ะ มีสติไหมวะ เอ๊ะ อันนี้สมาธิเปล่า เอ๊ะ นี่เราเห็นตามเป็นจริงยัง เอ๊ะ นี่ขั้นไหนแล้ววะ ทุกวันเราคิดถึงการภาวนา คิดถึงวิธีปฏิบัติธรรม คิดถึงว่าอันนี้ถูกหรือผิดวะ ใช่ยังอะ ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆ เหมือนเราอยากจะไปเที่ยวเกาะเสม็ด เราทำงานอยู่กรุงเทพ ตอนที่เรายังไม่ได้ไปถึงเกาะเสม็ด เราจะคิดถึงเกาะเสม็ดทุกวัน เราจะคิดถึงวิธีการไป เราจะหาข้อมูล Google Google เหมือนอาจารย์ของเรา ไปทางไหนถึงจะถูก อีกวันหนึ่ง เอ๊ะ หรือไปทางนั้นดีกว่าวะ กระบวนการของความคิดถึงเกาะเสม็ด ไม่ว่ารูปแบบไหนจะเกิดขึ้นทุกวัน ทุกเวลา นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าเรายังไม่ถึงเกาะเสม็ดใช่ไหม และเราไม่เคยถึงเกาะเสม็ดเลย ไม่เคยเลย แต่ทันที ที่เราไปถึงเกาะเสม็ดแล้ว เราจะเลิกคิดถึงเกาะเสม็ดทันทีเช่นกัน เราถึงแล้ว เรากับมันคือที่ที่เดียวกันแล้ว เพราะนั้นเมื่อชีวิตเป็นการภาวนา เราจะไม่คิดถึงการภาวนาอีกเลย มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เมื่อเราถึงเกาะเสม็ดแล้วเราจะคิดถึงเกาะเสม็ด มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่เมื่อเราขับรถเป็นแล้ว เราจะคิดถึงวิธีการขับรถ ถ้าเรายังคงคิดถึงวิธีปฏิบัติ คิดถึงการปฏิบัติธรรม นั่นแปลว่าเรายังไม่ได้ปฏิบัติ เมื่อเราเลิกคิดถึงการภาวนา และใช้ชีวิต การภาวนาจะเกิดขึ้น เราจะเข้าใจกระบวนการทุกอย่างของชีวิตนี้ ภาษาบาลีเราเรียกอริยสัจสี่ ธรรมะนั้นไม่ใช่สิ่งที่ แยกออกจากชีวิตนี้ ธรรมะทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าแสดงออกมา ไม่สามารถแยกจากชีวิตนี้ได้ มันคือตัวชีวิต มันไม่ใช่ความรู้อีกอันหนึ่ง เหมือนที่เราเรียนหนังสือในโรงเรียน มันคือชีวิต มันไม่ใช่ของสูงค่า มันไม่ใช่ของต่ำต้อย มันคือความเป็นอย่างนั้นเองของชีวิต เราแค่พ้นออกจากโลกของความคิดปรุงแต่งทั้งปวง อยู่ที่นี่ ขณะนี้ แล้วเส้นทางของการภาวนาจะเกิดขึ้น สติสมาธิปัญญา จะเกิดขึ้น มันคือสมบัติที่อยู่ในเส้นทางนี้อยู่แล้ว ไม่ใช่การสร้างขึ้นมา เส้นทางนี้โอบอุ้มทุกอย่างเอาไว้อยู่แล้ว มันสมบูรณ์พร้อมอยู่แล้ว แล้วเมื่อเราอยู่ที่นี่ ที่ที่ไม่มีเรา ที่ที่เหลือแต่ตัวชีวิตที่แท้จริง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น กิเลสหรือโพธิ มันก็มีค่าเท่ากัน ไม่มีอะไร สามารถที่จะ ดึงดูดให้เราไปอยู่ข้างซ้าย หรืออยู่ข้างขวา หรืออยู่ข้างบน หรืออยู่ข้างล่าง เส้นทางนี้ คือความเป็นกลางอย่างยิ่ง เราต้องการประตูสู่มรรคผลนิพพาน คือ ความเป็นกลาง คือสังขารุเปกขาญาณ มันอยู่ที่นี่ ผมบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมดแล้ว ที่นี่ เพียงแค่เราต้องเข้าใจว่า เราที่แท้จริงนั้น เป็นการภาวนาอยู่แล้ว การภาวนาไม่ใช่อีกกิจกรรมหนึ่ง ในชีวิตของเรา ไม่งั้นเราจะเป็นคนที่นั่งหาข้อมูลไปเกาะเสม็ด แต่ไม่เคยถึงเกาะเสม็ดเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้หรือยังว่า ชีวิตคืออะไร ใช่ชีวิตที่เราคิด ในทุกวันที่เราตื่นขึ้นมาไหม ใช่ชีวิต ของเราที่กำลังเป็นนักปฏิบัติธรรมไหม เมื่อเราเป็นนักปฏิบัติธรรมแล้ว เราจะไม่คิดถึงว่าเราเป็นนักปฏิบัติธรรม มันก็เรื่องเดียวกับเกาะเสม็ด เหมือนเราเป็นคน เราเคยคิดถึงไหมว่าเอ๊ะเราเป็นคนหรือยัง มันคิดไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ อะไรที่เรากำลังคิดถึงได้ นั่นแปลว่าเราไม่ได้เป็นสิ่งนั้น ถ้าเราถามตัวเองว่าเราเป็นคนหรือเปล่าแปลว่าเราน่าจะไม่ใช่คนนะถ้างั้น ถ้าเรากลายเป็นสิ่งสิ่งนั้นแล้ว เราจะไม่ถาม ถ้าชีวิตเรา กลายเป็นการภาวนาแล้ว เราจะไม่คิดถึงการภาวนา และเราก็รู้อยู่ด้วย ว่าชีวิตนี้ ได้กลายเป็นการภาวนาแล้ว ความคิดถึงการภาวนา จะมีความรู้สึก ของความเป็นส่วนเกินต่างหาก เป็นสิ่งแปลกปลอม ชีวิตเป็นการภาวนาอยู่แล้ว มันไม่เกี่ยวกับกิเลส หรือโพธิ ดี หรือไม่ดี เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ถูกหรือผิด ชีวิตแห่งการภาวนาอยู่แล้วนี้ อยู่นอกเหนือ สิ่งที่ยึดได้ทั้งหมด อยู่นอกเหนือ การให้คุณค่าและความหมาย ที่โลกก็จะให้กัน ทั้งหมด มันเป็นแค่กระแสของชีวิตเฉยๆ มันเป็นแค่กระแส ของชีวิต ที่ดำเนินไปแค่นั้นเอง ทุกวันนี้เราเข้าใจว่าเราต้องทำอย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งเช่นปฏิบัติธรรม เพื่อจะหนีหรือพ้นไปจากอะไรอีกอย่างหนึ่ง แค่เราคิดก็ผิดแล้ว ผิดโดยสิ้นเชิง ถ้าเราคิดผิด เราจะทำผิด เข็มทิศเราเสียตั้งแต่ต้น อย่าลืมที่ผมบอกว่า ชีวิตที่เป็นการภาวนานั้น มันเปิดกว้างและโอบอุ้มทุกสิ่งเอาไว้ มันคือกระแส กระแสของธรรมชาติที่แท้จริง สุญญตา ไม่มีความแบ่งแยกใดๆ ในกระแสนี้ ไม่มีการทำอะไรไปเพื่ออะไร เราแค่กลายเป็นความอิสระและเปิดกว้าง เป็นได้แค่นั้น ในระหว่างที่เราอยู่บนเส้นทางนี้ เราจะพบความไม่อิสระ และธรรมะนั้นมีแค่อึดใจเดียว เหมือนที่ผมบอกตอนต้น อึดใจเดียวเท่านั้น เราจะอิสระอีกครั้งหนึ่ง ที่นี่ อึดใจเดียว อยู่ที่นี่ จนกว่า ความอิสระนั้น จะสมบูรณ์ เราไม่มีหน้าที่อื่น เรามีหน้าที่ ที่จะเป็นอิสระจากชีวิตนี้เท่านั้น อย่าลืมที่ผมบอก เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อจะมีชีวิตอิสระ เราปฏิบัติ เพื่อจะเป็นอิสระจากชีวิตนี้ ชีวิตแห่งมิจฉาทิฏฐิ เพราะในทุกวัน ทุกเวลา เราไม่มีอะไรที่ต้อง ทำมาก นอกจากกลับบ้าน กลับสู่ชีวิตที่แท้จริง ชีวิตที่แท้จริงนั้นอิสระ และเปิดกว้าง และทั้งหมดของชีวิตนั้น คือการภาวนา เราจะได้ภาวนา ต่อเมื่อเรา กลับถึงบ้านเท่านั้น